สวัสดีชาว Call of Duty Warzone Mobile Call of Duty Warzone พี ซี Call of Duty Warzone Console ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ผมจะทำเป็นแบบพอดแคสต์ไว้สำหรับคนที่อยากจะนอนหาอะไรฟัง หรือว่าอยากจะฟังเกี่ยวกับ Call of Duty แล้วก็หลับไปเลย เนื้อหาคอนเทนต์ของวันนี้ ไว้สำหรับคนที่หัดเล่นจอย หรือกำลังเล่นอยู่ผ่านมาได้วันสองวันแล้วรู้สึกท้อ รู้สึกไม่อยากจะเล่นแล้ว เนื้อหาสาระของวันนี้ใช้ได้ทั้ง สาม แพลตฟอร์มเลยนะครับ หมายความว่าหากคุณเล่นใน mobile คุณก็มาฟังมันก็เป็นประโยชน์กับคุณได้ เพราะนี่คือสาระสำหรับคนที่กำลังจะหัดเล่นจอย มากันที่ข้อแรก การวาง center เป้าให้ตรงกับกลางหน้าจอ แต่ก็ต้องขอบอกก่อนว่า Call of Duty Warzone บางสถานการณ์ การวางเป้าให้ตรงกลางหน้าจอก็ไม่ใช่คำตอบเสมอไป เพราะ Call of Duty Warzone เป็นเกมที่ระนาบแผนที่ไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันตลอด มีทั้งตึกที่สูงเฉียดฟ้า ไหนจะต้องโหนสลิง ไหนจะต้องกางร่ม ไหนจะต้องลงไปพื้นดินที่ต่ำเท่ากับทรายน้ำ ไหนจะว่ายน้ำ ไหนจะต้องเก็บของอีก เพราะฉะนั้นบางสถานการณ์ การวางเป้าให้ตรงกลางหน้าจอก็ไม่ใช่คำตอบเสมอไป แต่ยังไงการวางเป้าให้ตรงกับกลางหน้าจอ มันก็คือพื้นฐานของเกม shooting อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น เอฟ พี เอส หรือ Battle Royale เพราะการที่เราวางเป้ากลางหน้าจอ มันมีโอกาสที่เราจะเลื่อนเป้าไปยังตำแหน่งศัตรูได้ไวกว่าการที่เราวางเป้าไว้ตำแหน่งอื่น นอกเสียว่าเราดันไปวางเป้าตรงกับตำแหน่งที่ศัตรูโผล่ออกมาพอดี เช่นเราหันไปทางหน้าต่างและศัตรูโผล่ออกมาทางหน้าต่างพอดี สิ่งนั้นสำหรับมืออาชีพเราจะเรียกกันว่าเซนส์เกม แต่อย่าลืมว่าเราคือมือใหม่ เราไม่ใช่มืออาชีพ เราไม่มีหรอกเซนส์เกม สิ่งที่เราควรจะมีคือพื้นฐาน ถ้าเรามีพื้นฐานต่อไปเราก็จะมีเซนส์เกมครับ การวางเป้าให้ตรงกับกลางหน้าจอ มันเป็นสิ่งที่ควรจะทำเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งนี้คือ base พื้นฐานเกม shooting ข้อที่สอง การตั้งค่าปุ่มแบบสากล สาเหตุที่ผมเรียกว่าการตั้งค่าปุ่มแบบสากล ให้คุณไปตั้งค่าปุ่มตาม pro player ดังๆ หรือว่าสตรีมเมอร์ต่างชาติ เพราะคนเหล่านี้เขาจะตั้งค่าปุ่ม button คล้ายกันหมด แทบจะไม่ต่างเลย จะต่างกันแค่ในเรื่องของ sensitivity คุณที่ยังเป็นมือใหม่ ผมไม่แนะนำให้คุณตั้งค่าปุ่มตามใจตัวเองนะ เพราะการที่คุณเป็นมือใหม่ แล้วไปตั้งค่าปุ่มตามใจตัวเอง ต่อให้คุณรู้วิธีการตั้งค่า ต่อให้คุณรู้ว่าเมนู interface มันอยู่ตรงไหน มันปรับปุ่มยังไง มันก็ไม่ควรครับ เพราะว่าคุณคือมือใหม่ คุณยังไม่มี feedback ด้วยซ้ำว่าปุ่มแบบไหนมันถึงเรียกว่าดี ค่าไหนมันถึงจะเรียกว่าดี คุณควรที่จะรู้จากการตั้งค่าแบบสากลก่อน ตั้งค่าตาม pro player ก่อน แล้วเมื่อคุณเล่นจนชำนาญจนดีขึ้นแล้ว คุณจะมี feedback คุณจะมีปุ่มในเวอร์ชั่นของตัวเอง บิดาแห่งระเบิดปรมาณู ออปเพนไฮเมอร์ ชายผู้ที่สร้างระเบิดนิวเคลียร์ เขาสร้างมันขึ้นมาจากการเอา feedback ของเพื่อนร่วมงานมาทดลองด้วยตัวเอง จึงมี feedback ของตัวเองให้กำเนิดเป็นระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมา คุณคือมือใหม่ คุณไม่ใช่เครื่องเร่งอนุภาค คุณสามารถเก่งขึ้นได้จากการเอา feedback ของคนอื่นมารวมกัน จึงกลายเป็น feedback ของตัวคุณเอง สาม สำหรับคนที่สงสัยว่าเราจะฝึกเล่นกันในโหมดไหนดี หากเป็นคนที่มีตัวเกมเต็ม คุณจะมีอยู่ สอง ทางเลือก ก็คือคุณไปฝึกใน multiplayer โหมด Small Map หรือไปเล่นกับบอทสร้างห้องเอง สำหรับคนที่ไม่ได้มีตัวเกมเต็ม ให้คุณไปเล่นในโหมด Plunder หรือว่า Lockdown เพราะ สอง โหมดนี้จะทำให้คุณเวลาล้ม คุณสามารถโดดร่มกลับมาใหม่ได้ จึงทำให้ไม่ต้องเสียเวลาหาห้องใหม่ เพราะถ้าคุณไปเล่นโหมดอื่นที่ไม่สามารถ revive กลับมาได้ มันจะทำให้คุณเสียเวลาในเวลาที่คุณแพ้ อย่างเช่น Resurgence Rebirth เวลาทีมของคุณล้มทั้งทีม ถือเป็นอันจบเกม ต้องกดเริ่มเกมใหม่ ต้องหาห้องใหม่ ซึ่งมันเสียเวลามากกว่าจะได้ฝึก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่ไม่ได้มีตัวเกมเต็ม และเล่นใน Warzone ผมแนะนำโหมด Plunder และ Lockdown ในส่วนของ Mobile นั้น Mobile มี Multiplayer ฟรี ผมแนะนำให้ไปฝึกในโหมด Mosh Pit ครับ สี่ ขอบอกกันว่าข้อที่ สี่ ผมจะเซ็นเซอร์คำนะครับ แต่คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ ชอบปูนกระบอกไหนก็ให้ใช้ปูนกระบอกนั้นไปเลย จนกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณชำนาญจอยแล้ว คุณถึงจะค่อยเปลี่ยน เพราะการที่คุณใช้ปูนกระบอกเดิมจนชำนาญ มันจะทำให้คุณมี feedback อีกเช่นกัน เป็น feedback ในเวอร์ชั่นของด้านเทคนิค ห้า การควบคุมอารมณ์ สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก เพราะอารมณ์อาจจะทำให้ฟอร์มการเล่นของคุณมีทั้งดีขึ้นและก็แย่ลง การที่คุณสามารถควบคุมอารมณ์ได้ มันก็จะทำให้สมาธิของคุณดีขึ้น ไม่หัวร้อน ไม่โมโห ไม่โกรธ เล่นด้วยความ เล่นด้วยความสุข เล่นด้วยความสนุก มันจะทำให้คุณอินกับมัน และก็อยู่ร่วมกับมันได้นานขึ้น หก พยายาม พยายามในที่นี้หมายถึง ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณก็ทำต่อไปจนกว่าจะทำได้ อดทน อดทนในที่นี้หมายถึง ต่อให้คุณจะเจอเรื่องราวที่มันแย่ขนาดไหน จนทำให้คุณท้อ คุณก็ต้องอดทน และก็ผ่านมันไปให้ได้ สม่ำเสมอ สม่ำเสมอในที่นี้คือ พยายามเล่นทุกวัน อย่าให้ขาด คุณจะเล่นวันละกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ แต่ในช่วงที่คุณเป็นมือใหม่ คุณต้องเล่นทุกวัน เล่นจนกว่าจะเห็นผลที่มันดีขึ้น ข้อที่ห้ากับข้อที่หก เหมือนจะเป็นในเรื่องของสภาวะทางจิตใจ ผมอยากจะสื่อว่า ถ้าคุณแพ้ คุณก็แค่โดดร่มใหม่ เจ็ด สร้างทีมเล่นกับคนที่เขาเล่น controller จนชำนาญแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณ หรือคุณไปตามหาสมาชิกในกลุ่มของ Warzone มาเล่นด้วยกัน การที่คุณได้เล่นกับคนที่เขาเล่นจอยจนชำนาญแล้วเนี่ย เขาจะสามารถมี feedback ให้กับคุณได้ เขาจะสามารถแนะนำคุณให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆ แต่สิ่งสำคัญเลยคือ คุณต้องลดอีโก้ของตัวเองลงก่อน คุณห้ามมีอีโก้ที่สูงเด็ดขาด คุณต้องรับฟังคำแนะนำจากพวกเขา เพราะเขาคือคนที่เล่นจอยมาก่อนคุณ เขาคือคนที่เล่นจอยอย่างชำนาญมาก่อนคุณ คุณต้องรับฟังพวกเขา คุณคือมือใหม่ ข้อที่ แปด ข้อสุดท้าย เลือกซื้อจอยให้เหมาะสมกับการเล่น การเลือกซื้อจอยนั้นก็มีผลกับการเล่นเช่นกัน หากคุณไปซื้อจอยที่มีราคาถูก เพราะคุณคิดว่าถ้าคุณซื้อจอยราคาถูก คุณไม่ได้เสียเงินเยอะ ถ้าเลิกเล่นไปก็ไม่ได้เสียดายเงิน ผมบอกเลยว่าการคิดแบบนี้ผิดนะครับ การเป็นมือใหม่ หัดเล่นจอย มันก็เป็นสิ่งที่ยากอยู่แล้ว และคุณดันไปซื้อจอยราคาถูกมาหัดเล่น มันก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีก เป็นสาเหตุให้มือใหม่หลายคนที่ใช้จอยราคาถูก ต้องเลิกเล่นจอยไปเพราะว่ามันยาก จะดีกว่าไหมถ้าคุณซื้อจอยที่มีราคามาฝึกเล่น อย่างน้อยมันก็ง่ายกว่าการที่คุณเอาจอยราคาถูกมาฝึกนะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำผมขอแนะนำจอยของ PlayStation สี่ และจอยของ PlayStation ห้า ครับ สองจอยนี้ราคาก็ไม่ได้แรง ถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นสำหรับมือใหม่ แล้วก็เป็นจอยที่ feeling ในการเล่นดีด้วยนะครับ Analog smooth มาก เป็นจอยที่ไม่ต้องห่วงเลย เพราะสามารถขายมือสองขายต่อ Two Hand ได้ครับ ไม่ต้องกังวล เพราะคนหาซื้อกันเยอะมาก จุดประสงค์ของผมไม่ได้ให้คุณซื้อจอยมาเพื่อไปขายมือสอง ผมอยากให้คุณที่เป็น beginner ในวันนี้กลายเป็น pro player ในวันหน้า แล้วพบกันใหม่ในรอบพิเศษทุกท่าน Bravo six Going Dark Thanks.